พอดีลุงแมวมารอ Grab นะ ก็เลยถือโอกาสหยิบ Grab หรือ Grab Grab ก็เลยถือโอกาสหยิบตัวกล้องมาแล้วก็มาคุยประเด็นที่มีคอมเมนต์มาเยอะมากเหมือนกันนะกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็น่าคิดอยู่นะ ก็คือเกมแพงขึ้นนะ จะกลายเป็น แปดสิบ เหรียญแล้ว หรือแม้แต่ในปัจจุบันเนี่ยที่เกมราคาแพงนี้เนี่ย ไปเล่นแบบสายมืดดีกว่า ไปเล่นเกมผีดีกว่านะครับ ลุงแมวคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะ จริงๆโดยส่วนตัวเนี่ยลุงแมวไม่ค่อยอยากคุยเรื่องนี้เท่าไหร่ในช่องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีดราม่ากันซะก่อน ลุงแมวเชื่อว่าคนที่เล่นสายมืดอ่ะ ก็ไม่อาจไปเปลี่ยนใจได้เนาะ แล้วคนที่ไม่เล่นก็คงไม่อาจไปเปลี่ยนใจได้เหมือนกันนะ มันคล้ายๆกับว่า เอ่อ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปคุยทำไมนะ เพราะว่ามันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจใครได้ <laughs> แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้ อ่า ใช้คำว่าอะไรดี จะไม่ได้พูดว่าเป็นสิทธิ์อะนะ เพราะสำหรับลุงแมวเองมันก็เป็นความผิดเชิงกฎหมายนะครับ แต่ก็น่าคิดเหมือนกันว่า เออ มันเราเปลี่ยนใจใครไม่ได้นั่นแหละนะ ก็เลยไม่รู้จะคุยทำไม แต่ก็ท่านผู้ชมก็ request มาหลายท่านเหมือนกันว่าอยากให้คุยเรื่องนี้นะ ว่า เอ่อ เป็นยังไงบ้างนะครับ โดยส่วนตัวของลุงแมวก่อนนะ ลุงแมวเนี่ยอยู่เชียงใหม่เนาะ แล้วก็เล่นเกมมาตั้งแต่เด็กนะ ก็ สี่สิบ กว่าปีแล้วใช่ไหม แน่นอนว่าทุกคนที่อายุขนาดนี้เนาะ ในช่วงต้นๆนะครับ ก็ต้องผ่านการเล่นพวกซื้อเครื่องมาแล้วก็ <coughs> เป็นเครื่องแปลงเนาะ ตลับ ก๊อปปี้ อะไรเงี้ย อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ เป็นปกติ สาเหตุหลักๆก็คือตอนนั้นนะ ตอนที่เป็นเด็กเลยก็คือสองเรื่องเนาะ เราไม่มีความรู้นะครับ เราไม่มีความรู้ว่า เอ่อ เด็กด้วยแหละ เราเป็นเด็ก เด็กนี่คือเด็กเล็กๆเลยเนาะ ก็คือเราไม่มีความรู้ว่าไอ้ของที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นของ ก๊อปปี้ นะ แล้วมันมีสิ่งที่เรียกว่าของจริง แล้วอันนี้คือการ ก๊อปปี้ จากของที่อื่นมาอย่างเงี้ย และอันที่สองก็คือว่า เอ่อ เราหาซื้อไม่ได้ อันนี้น่าจะสำคัญที่สุดนะครับ คือหาซื้อไม่ได้ว่า ถ้าอยากจะเล่นแผ่นจริงเนี่ยจะไปหาซื้อที่ไหนยังไงเนาะ มันยังจำได้อยู่เลยว่าตอนเป็นเด็กวันเกิดมั้งอยากเล่น Mario สาม มากอะ แล้วก็ไปที่ร้านเนอะ แล้วยังจำราคาได้อยู่เลย ตอนนั้นน่าจะอนุบาลน่ะ แล้วพ่อก็ถามว่าอันนี้คืออะไร ทำไมมัน มันอยู่ในตู้ต่างจากที่อื่นเนอะ แล้วก็คำตอบก็คือว่าเจ้าของร้านว่าอันนี้คือแผ่นแท้ ตลับแท้เนอะ ซึ่งถามว่าตลับแท้มันดีกว่าตลับปกติยังไงอย่างเงี้ย ก็เจ้าของร้านก็ไม่ค่อยเคลียร์มากหรือเราไม่ค่อยเข้าใจก็ไม่รู้นะตอนเป็นเด็กเนอะ ก็เลยตอบไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก็พ่อก็ซื้อให้เพราะว่าเป็นวันเกิดนะ ซึ่งปกติก็ไม่ได้ตลับแบบนั้นหรอก ก็ได้ตลับก๊อปปี้ทั่วไปแหละ แต่ว่าอันเนี้ยแบบโหตลับหรูหราเลย ตลับหรูหรานะ ก็ เอ่อ ได้มาหนึ่งแผ่นเป็นแผ่นแท้ ซึ่งก็ชอบมากนะ พอใจมากนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมา นะครับนี่สายเฮลตี้ ภรรยาอยากทาน ภรรยาทานสลัดแต่ก็ขี้เกียจออกไปแล้ว นี่มีกาแฟด้วยอาจจะดื่มกาแฟ สักแก้วแล้วก็คุยกันไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ ก็ อ่าก็เลยตอนนั้นน่ะก็เลยเป็นการเหมือนกับคล้ายๆกับซื้อตัว ตลับแท้มาเนาะก็แล้วก็เล่นนะโดยที่ไม่มีทางรู้ว่าก็ไม่รู้ว่ามันต่างยังไงแต่ก็ภูมิใจนะแอบภูมิใจอยู่ในใจเนาะ แล้วเวลาก็ผ่านไปนะ นานมากนะครับหลังจากนั้นก็แน่นอนเข้าสู่ Play หนึ่ง นะก็จำได้ว่า Play หนึ่งนี่ก็คือซื้อแผ่น แผ่นผีล้วนๆนะครับซื้อเครื่องจำไม่ได้ว่าซื้อเครื่องที่ไหนด้วยซ้ำอ่ะ จู่ๆเครื่องก็มาอยู่ที่บ้าน <laughs> แล้วน้องน่าจะเป็นคนซื้อมั้งแล้วก็ เอ่อแผ่นถูกมากนะแผ่นละสามสิบบาทอะไรเงี้ยไปร้านเกมทีนี้คือแบบ ซื้อกันเป็นเอ่อ สามสิบเกม <laughs> แต่ว่าอยากได้เท่าไหร่ก็หยิบหยิบหยิบมันถูกมากนะมันถูกจริงๆราคามันดีมากนะก็เอ่อแล้วก็ผ่านมาเนอะเอ่อมันขนานมากับพวกโปรแกรม Windows นะครับและอื่นๆนะที่ ก็ตอนเป็นเด็กแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่เรารู้อันนึงก็คือว่า เออพวกเนี้ยมันไม่ค่อยเสถียรมันอาจจะซื้อมาแล้วเล่นได้ก็ได้เล่นไม่ได้ก็ได้ก็เอาไปเปลี่ยนร้านก็ได้นะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะหมายถึงว่าพวกแผ่นผีอื่นๆใดๆเนาะ Windows เนี่ยอันเนี้ยเริ่มโตนะตอนนั้นก็เริ่มแบบ มีปัญหาครับเพราะว่าใช้โปรแกรมผีหมดใช่ไหม ก็เอ่อ มีปัญหาจริงๆนะคำว่ามีปัญหาในที่นี้คือแบบว่าโปรแกรมมันใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยคือเปิดมาแล้วบางทีทำงานอยู่แล้วมันพังมันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประเด็นอยู่เนาะ จนเมื่อเรา เอ่อแล้วตอนนั้นเราก็เริ่มมีความคิดแล้วว่าเฮ้ยไอ้พวกแผ่นผีพวก เอ่อแผ่นซีดีเถื่อนเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคสำหรับเรานะสำหรับเราก็คือตัวเราเองในการทำงานนะครับว่าแบบมันไม่เสถียรเนอะมันเป็นไวรัสบางทีไฟล์งานหายอย่างเงี้ยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ในเชิงเกมเนี่ยเวลาซื้อมาเนาะมันจะมีแบบคุณมาจำได้เอ่อ Wii ป่ะก็จะมี Homebrew ใช่ไหมมีแบบ คือเราอยากจะต่อฟีเจอร์ออนไลน์อ่ะเพื่อเราก็ไม่รู้มันทำอะไรได้บ้างสมัยนั้นนะแต่ว่าเหมือนกับว่าเวลาเราซื้อมาแล้วมันได้ไม่เต็มประสิทธิภาพอ่ะเราก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับจนมาถึงจุดนึงเนี่ยก็ น่าจะ Play สามมั้ง อ่าหลังจากนั้นลุงแมวก็เล่นมาหลายเครื่องแล้วนะคือ Play หนึ่งเนอะมี Xbox เอ่อน่าจะสามหกศูนย์มั้งถ้าจำไม่ผิดเนอะแล้วก็มี Wii U ไม่ใช่ไม่ใช่มี Wii Wii นี่ก็ยังเป็นแผ่นผีเนอะแล้วก็จะมีตัว เอ่อ PlayStation สามนี่แหละที่เปิดขายในไทยอย่างเป็นทางการเนอะตอนนั้นน่ะก็ปกติเล่นตัว พี ซี เป็นหลักใช่ไหมก็ยังแบบรู้สึก เอ่อใช้คำว่าอะไรก็ยังรู้สึกว่าแบบ เน้นพวก เอ่อ เล่น พี ซี อะครับ แต่ตอนนั้นน่ะ พี ซี เริ่มมีลิขสิทธิ์มาขายแล้วนะ กล่องของหลายๆค่ายนะครับ เป็นเกมกล่องนะ ก็ราคาก็สูงกว่าราคาตลาดประมาณนึง แต่จำได้ว่ามีภาษาไทยด้วยนะ แล้วก็ หกร้อย กว่าบาท ในขณะที่แผ่นผีอยู่ที่ประมาณ เอ่อ อะไรล่ะ อยู่ที่ประมาณน่าจะ สองร้อย ร้อยบาทเลยอย่างเงี้ย เราก็พยายามซื้อแผ่นแท้นะ แต่ปัญหาตอนนั้นเนี่ยคือ Windows ไปหาซื้อไม่ได้นะครับ เนี่ยก็ เอ่อ เห็นไหม มีพัฒนาการมานะ จนในที่สุดแล้ว Windows ก็หาซื้อได้แล้วนะ กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาใช่ไหม อืม แต่ว่าก็ดำเนินมาแล้วก็ในเชิงคอนโซลก็มาถึง Play สาม ใช่ไหม Play สาม เนี่ยเริ่มสนุกมากนะครับ แมงจำได้เลยว่า อุ๊ย มันเจ๋งมากอะ เล่น Battlefield เนาะ เล่นออนไลน์ได้ เล่น เอ่อ อะไรอะ เล่นฟีเจอร์ต่างๆที่เราไม่เคยเล่นน่ะ หรือรวมไปถึงแม้แต่การซื้อเกมนะ ช่วงหลังเนี่ยมันจะมีโซนฮ่องกงมั้ง PlayStation Network ฮ่องกงนะ ที่เราใช้บัตรเครดิตซื้อได้หรืออะไรทำนองนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เริ่มซื้อเกมออนไลน์อย่างเงี้ย เออ ก็โหมันเด็ดมาก มันเด็ดมาก คือ พูดง่ายๆก็คือว่าการเล่นแผ่นแท้เนี่ยมันเป็น full feature นะ คือมันได้ประสบการณ์เต็มนะครับ ก็ เอ่อ อันนี้เราไม่ อันนี้เราไม่คุยกันเรื่องว่าสนับสนุน อะไรยังไงนะ แต่ว่าแล้วลุงแมวก็รู้สึกแล้วว่า เอ้ย ณ จุดนั้นน่ะ คือเราเล่นแผ่นแท้ตลอดละนะ คือ มันให้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ถ้าเราอยากจะเล่นเกมเนอะ เราเป็น ฮ็อบบี้ อยู่แล้วอย่างเงี้ย เราก็พร้อมจะเล่นเต็มไปเลยเนาะ แล้วก็ดำเนินมาเรื่อยๆ มันก็เริ่มกลายเป็น นิสัยอะว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นเกม อยากจะซื้อของอะไรอะ มันก็ต้องเป็นแบบ เอ่อ ของ เขาเรียกอะไร อาจจะไม่เรียกว่าพรีเมียมนะ แต่ว่าอาจจะเรียกว่าเป็นแบบ ของที่มัน มันได้ประสบการณ์เต็มนะ แล้วก็พอมาถึงจุดหนึ่งอะ ก็ นั่นแหละ มาถึงตอนเนี้ยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็เลยซื้อแผ่น แผ่นแท้มาโดยตลอดเนอะ เอ่อ อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่เล่าให้ฟังใช่ไหม แต่ว่าก็จะมีประเด็นว่า แล้ว แล้วมันมีอะไรอีกนะ ข้อ ข้อดีของ แผ่นแท้เนี่ย ก็คือแน่นอนว่าถ้าเราซื้อเนาะ เอ่อ อันนี้พูดถึงเกมนะครับ คือถ้าเกิดเราใช้ไอ้ตัวสายมืดเนี่ยเนาะ เครื่องแน่นอน ถ้าเราซื้อสมมุติ Nintendo ใช่ไหม Nintendo ก็ได้ตัว เอ่อ อะไรอะ ค่าเครื่องไป ซึ่งไม่เยอะนะครับ กำไรเขาออกมาแล้วว่าไม่เยอะนะ ต่อให้ Switch สองเนี่ยก็ไม่เยอะนะ หรือแม้แต่ PlayStation เขาก็บอกว่ากำไรค่าเครื่องเนี่ยไม่เยอะนะครับ เขาได้กำไรจากค่าเกมนะ ซึ่งอันนั้นอาจจะมองว่าเป็นโอเค แต่อย่างน้อยก็คนทำเครื่องก็ได้ไปละใช่ไหม แล้วก็จะมีปัญหาจริงๆก็คือว่า อ้าว แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ คนทำเกมน่ะ บริษัทเกมอ่ะ จะไม่ได้อะไรเลยนะ ถ้าเรา เอ่อ เล่นแผ่นผีนะครับ คือไม่ได้อะไรเลยแบบไม่ได้อะไรเลยจริงๆเงี้ย ท่านผู้ชมลองจินตนาการ เช่นลุงแมวเนี่ยโดนมากับตัวบ่อยๆหลังๆเนาะ ก็คือว่า เอ่อ ทำคลิปอย่างเงี้ย แล้วมีคนดูดเอาคลิปไปลงไปใช้ หาประโยชน์นะ หรือว่า เอ่อ เอาไปลงช่องตัวเองเงี้ย ก็หรือเอาไปลง Shopee ลงอะไร เราก็รู้สึก ไม่โอเคอะ อืม มันก็จะคล้ายๆกันนะ คือ เอ่อ ลุงแมวเข้าใจนะว่าถ้ามัน มันแพงเนาะ มันแพง แต่ว่าจริงๆทางออกของความแพงเนี่ย มันควรจะอยู่ที่ว่า ถ้ามันแพงก็ยังไม่ต้องเล่นเนาะ ก็ เอ่อ เรา เราคงไม่แบบเดินเข้าไปแล้วก็แบบ ไปหยิบรองเท้าที่เราอยากได้ แต่ว่าเรา รู้สึกว่ามันแพงเกินไป เออ ยังไม่มีตังค์ซื้ออย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปหยิบมาอย่างเงี้ย มันคงไม่ใช่ใช่ไหม ก็คงคล้ายๆกันนะ คือ เอ่อ ก็รอมันลดราคานะครับ รอเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีเกม limit เหมือนเมื่อก่อนเนาะ เกมมันเยอะมากนะ มีทั้งเกมแจกฟรี เกมมือถือ เกม free to play เกมลดราคาแบบลดราคาตามเทศกาล โอ้ มันเยอะอะ เยอะจนลุงมาคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อ เล่นเกมที่มันเป็นเกม ใหม่ก็ได้ถ้ามันแพงนะ คือแน่นอนลุงมาไม่ได้เห็นด้วยกับราคา แปดสิบ เหรียญนะครับ อันนี้คนละประเด็นเนอะ แต่มันก็ไม่ได้มีความหมายว่าเราควรจะซื้อ <coughs> ไม่ใช่ซื้อสิ เราควรจะ เรามันไม่ได้มีความหมายว่าเราควรจะไปสนับสนุนแบบ เอ่อ สายมืดนะ มันไม่ได้อะไรเลยกับใครเลย industry แต่ว่าในทางกลับกันก็มีท่านผู้ชมหลายท่านคอมเมนต์แล้วก็น่าคิดเหมือนกันนะว่า เออ ไหนบอกว่าช่วยกันซื้อแผ่น เอ่อ แผ่นแท้ใช่ไหม ช่วยกันเล่นเกมแล้วแบบมันจะถูกลงนะ หรือว่า เอ่อ มันจะเติบโตขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเราก็เห็นนะว่า เอ่อ ตลาด คอนโซลก็เติบโตขึ้นในประเทศไทยนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะสู้กระแสความเปลี่ยนแปลงไม่ไหวนะ โดนแบบ เอ่อ เกมมือถือเกมอะไรไปหมดแล้วอย่างเงี้ยเนอะ แล้วก็ตลาดไม่แน่ใจว่าจะอยู่ไปได้อีกนานแค่ไหน แต่ก็เรามีอะไรเยอะนะ เช่น Nintendo eShop ก็กำลังจะมาเปิดถูกไหม ตัว Synnex ก็เอาตัว Switch เข้ามาแล้วเนอะ PlayStation ก็มีแล้ว พี ซี Game Pass เข้ามาในประเทศไทย พวกเนี้ยลุงแมวว่าก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันนะ เป็นสัญญาณที่ เอ่อ แสดงให้เห็นว่ามันก็มี การรับรู้ demand การเล่นเกมในเมืองไทยอยู่นะครับว่าเป็นประมาณไหนเนาะ อืม ถ้า ถ้าไม่มีเลยอย่างเงี้ยเหมือนสมัยก่อนนะ เป็นแผ่นผีล้วนๆเงี้ยก็คงไปไม่ถึงอะ แต่แน่นอนว่ามันก็อาจจะขัดใจนะว่าโอ้ เราอุตส่าห์เหมือนกับ อืม สนับสนุนใช่ไหม แต่ก็ยังไม่ไปถึงไหนสักทีนะ ยังมีเกมราคาแพงมากอยู่ ไม่สัมพันธ์กับตัว เอ่อ เขาเรียกอะไร ตัวรายได้ของเรา อันนี้ก็เห็นด้วยนะ แต่ว่าในทางกลับกันก็คิดอีกแบบเหมือนกันนะว่า เออ แต่ในความเป็นจริงอ่ะก็ มันมีทางเลือกแล้วอ่ะนะ ก็ถ้ามันแพงก็ยังไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวมันก็ลดราคานะครับ ก็เช่นอย่างที่ลุงมาเล่าให้ฟังอ่ะ <coughs> หลังๆนี้ถ้ามันแพงลุงมาก็ไม่ซื้อนะ ก็อดทนไว้ก่อนนะครับ ก็รอมันลดราคา ถ้ายังอยากเล่นอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราก็ได้ซื้อมาเล่นแน่ๆนะ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ก็ เอ่อ อันนี้คือสิ่งที่ลุงแมวคิดกับภาพทั้งหมด ซึ่ง เวลาคิดเรื่องพวกนี้คือไม่ได้ต้องมองว่า เอ่อ เราจะต้องมาแบก industry ไว้หรืออะไรอย่างงี้ก็คงไม่ใช่นะ เราก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งเงี้ย แต่ลุงแมวคิดว่าผู้บริโภค มันก็ควรจะมีคล้ายๆกับ ผู้บริโภคที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร ควรจะเป็นยังไง อะไรทำนองเนี้ย อ่า ทำนองเนี้ยนะ ก็ มันควรจะมีลักษณะแบบไหน อันนี้ก็คิดอยู่เหมือนกันนะ ก็ท่านผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับ ก็แบ่งปันกันมาได้ แต่ว่าย้ำว่า เอ่อ อย่าตบตี <laughs> ทะเลาะกันนะ เป็นชวนคุยเช้าๆ เฉยๆ มาเอา Grab นะ ก็เลย มาชวนคุยนะครับ คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาได้ โอเค ลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสงบ แล้วก็สุขภาพดีวันหยุดแบบนี้ทุกท่าน สวัสดีครับ